มันโกงโกงที่คนจูนอ่ะ
เฮ้ย
มามารับผมหน่อยได้ไหมอ่ะหน้าเรเบลเนี่ยพี่
โอเคได้ได้ได้
เครื่องน็อกพอดีเลยอ่ะ
เครื่องน็อกเลยเหรออีกแล้วเหรอ
น้องผมขับไงน้องยังไม่รู้มือ
ทำไมอะแบบว่าเลี้ยวเบรกบูทงี้เลยเหรอ
อุ้ยถ้าติดปีกน่าจะบินขึ้นฟ้าแล้วพี่
ใช่เหรอ
เวลา
แรงปะ
แรงแรงใครจูนอ่ะ
นี่อ่ะคนเนี้ยไอ้ เฮ้ย
ดีเลย
ไม่มีเบอร์ได้ไงวะฮัลโหลครับ
ขายขายหมดเลยป่ะครับเดี๋ยวผมเอาหมดเลย
อ่าอ่าอ่าได้ครับเจอเลเวลล่างเลยครับลูก้า
ได้ครับเรเวลล่างเฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
ไม่รู้
นีออนเหรอ
ไม่รู้
ใครวะ
ผมก็ไม่รู้แต่ผมเมมเบอร์คุณไว้อะว่าลูก้า
เฮ้ยรู้รู้จักผมได้ไงวะ
เออเราซื้ออะไรกันวะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองจดข้อความมันหน่อยดิ
ได้ครับได้ได้ได้
เหมาเองผมเหมา
ได้ได้ครับได้
เอฟ เอ็ม เจ ป่ะคันเนี้ยคนคนที่ขับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
อ๋อผม จี ดี บี ไงจำได้ไหม
อ่ะ
สีแดง
อ๋อไอเฮียจูนปีศาจอะนะ
ครับ
เออเออกูจำมึงได้แล้วเออลูก้าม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 า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจองไว้กันนะเดี๋ยวผมรอน้องจกปูนแป๊บนึง
โอเคได้ได้ครับได้
ครับเจอเลเวลล่างนะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับพี่ชายใหญ่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชายใหญ่พอจะมีโรบี้ขายผมไหมครับ
โอ้ไม่มีเลยขายไปหมดแล้วครับ
นี่ใครอะแฟนมีเหรอ
อือว่าไง
ป้าใหม่เหรอป้าใหม่เหรอ
เพื่อน
อ่ะเออเลี้ยวมึงอยากลอง จี ที บี แดงใช่ป่ะไอ้ จี ที บี ไม่ใช่ จี ที บี แต่งเต็มจูนใช่ไหม
ใช่
ว่างปะล่ะเลเวลล่าง
ว่างเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เออเนี่ยแบบโกงเลยอะจูนแบบโกงโกงอ่ะ
เออเออเดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
โอเคโอเค
เอาตรงๆผมซื้อ จี ที บี มาละเร็วๆอ่ะ
เอาจริงๆปะเนี่ย
เออ
เออแต่เขาว่าไม่ไม่กลัวมันโดน nerf หรอ
ฮะ
ไม่กลัวมันโดน nerf หรอ
ไม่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 กลัว
ชี้ไปเรื่อย
เอ๊ะได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรหามันแป๊บนึง
กำลังไปกำลังไป
แต่ว่า
เฮียแม่งไม่กลัวโดน nerf เลยวะ
ตอบแล้ว
ฮัลโหลลูก้า
วัทราบแป๊บนึงนะ
เออเออไม่ไม่ไม่จะถามว่าขับ จี ที บี แดงอยู่ปะ
ขับอยู่
เอ้ยเดี๋ยวให้น้องลองได้ปะ
ลองดิลอง
ได้มันโดน nerf แล้วนะ
เอ้าเหรอ
โกงอยู่ดีอ่ะ
โดน nerf แล้วเหรอ
เออใช่โกงอยู่ดีพี่
เออเอามามามาให้ลองหน่อยถ้าเสร็จแล้ว
ว่าล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันก็โกงอ่ะ
พี่ชายผมพี่
คนมันโกงโกงที่คนจูนอ่ะ
เฮ้ยเออสวัสดีครับสวัสดีครับนั่นแหละเออเดี๋ยวมาลองเดี๋ยวมาลอง
ได้ได้เดี๋ยวไปเลยเวลา
โอเค
ขอเอาของแป๊บนึง
ได้ได้ เดี๋ยวต้องถามมันมันจูนฟูลเรียบเลยปะวะเลย จี ที บี โดน nerf แล้ว
สมควร
แต่ก็ยัง god อยู่
หรอใครบอก
<laughs> ไอคนที่ขับจี
น้องบอกเหรอ
ที บี ไอลูก้าคนนั้น
อืม
ก็ยัง god อยู่เหมือนเดิม
เหรอแต่ก็ยังถือว่าโอเคใช่ไหม
อืมก็ยังถือว่าแบบก็ยังดีอ่ะก็ยังดีเลยอ่ะ
อืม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 
ในราคาของมันคือคุ้มมาก แสดงว่าไม่มี nerf แล้ว หลังจากนี้น่าจะ nerf พอแล้วมั้ง
ไม่แน่หรอก อะไรก็เป็นไปได้
อืมใช่ฮัลโหล ฮัลโหลลูก้า พูดมาอีกทีพูดมาอีกที ฮัลโหล
ว่างว่างไหมครับ
เออว่าไง
มามารับผมหน่อยได้ไหมอ่ะหน้าเรเบลเนี่ยพี่
โอเคได้ได้ได้
เครื่องน็อกพอดีเลยอ่ะ
เครื่องน็อกเลยเหรออีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ น้องผมขับไงน้องยังไม่รู้มือ
ไหนวะอยู่ไหนวะ
ทางทางเข้าหน้าเรเบลออกออกมาแบบตรงสะพานอ่ะ อยู่บนอยู่ใต้สะพานพระรามแปดอ่ะพี่
ใต้สะพานพระรามแปดเหรอ
เนี่ยด้านบนเนี่ย
อยู่ด้านบนหรือด้านล่าง
น้องจอดเลยเลยเออ
ริมทางเหรอ
เออด้านล่างด้านล่างด้านล่างเห็นไหมเห็นไหมอยู่กลางทางอ่ะเห็นไหมพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออรับรับผมไปพาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคได้ได้ ไอเรียวอยู่ไหนอะ ไอเธอ
เขาขับนั่นไงเขาจอดอยู่
เฮ้ย เลี้ยว แม่งแรงจนข้างเครื่องน็อกไปเลยอะเนี่ยนี่อันเนี้ย
อ๋อ ใช่หรอคือคือไงวะคือ
เอออ้าวไม่เคยเห็นเครื่องน็อกก็ดินี่เดี๋ยวให้น้องลองหน่อยนะไอ้น้องลองหน่อยนะ
ไม่เคย ขอลองหน่อยนะครับ
ได้แล้ว
มาลูก้ามาเอาปูน
มามาพี่ซื้อปูนะผมผมซื้อปูนะกดตังค์
ได้ได้ได้
ฮัลโหลครับถึงถึงถึงแล้วครับถึงแล้วครับแป๊บแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อซื้ออันนี้กันแป๊บนึงครับ
หนึ่งอะไรนะพี่ อ่าหนึ่งเจ็ดสองหกครับ
แป๊บเดียว อยู่อยู่เลเวลล่างนั่นแหละ
กระเป๋าอะไร
ครับ
กระเป๋าหนึ่งสี่สามห้าพี่
กระเป๋าเก้าสามหนึ่ง
สองแสนเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับเอ้เก้าสามหนึ่งหรอ
ผม เก้าสามหนึ่งใช่
นะพี่
ลุงลองหน่อยอยากดู ผมเคยลองไปแล้วดิมันไม่
ผมใส่สลับกันเลยเลย
เออเออให้น้องลองก่อนนะไปจกปูนก่อนเจอกันกัน
ได้ ครับ
อ้าวไปแล้วเหรอ
แอร์ดรอปแอร์ดรอป
เฮ้ย
พี่วันวันนั้นพี่พี่นั่งกับผมมันกดธรรมดาใช่ไหมตรงๆเยอะวันนั้นอะ
หืม อืม
เนี่ยเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
ทำไมอ่ะ
ถามน้องน้องชายผมเลย
ทำไมอ่ะแบบว่าเลี้ยวเบรกบูทงี้เลยเหรอ
อุ้ยถ้าติดปีกนะจะบินขึ้นฟ้าแล้วพี่
ใช่เหรอ
จะไปลาน ลานน้อง
เออเราเรา
ไปทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ขายยาไปทำอะไรอ่ะ
ขายยาไปเอาตังค์ไง
ฮะอ๋อแลกเงินแดงเหรอ
เออ
อ๋อโอเค
เฮ้ยเออเราจูนฟูเรียเป็นปะ
ฟูเรียเหรอพี่
เออ
ยังไม่ได้ไปลองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจูนเป็นเดี๋ยวเราบอก
เออเอองั้นรอแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ซื้อฟูเรียมาฟูเรียต้องแต่งเต็มปะถ้าจะต้องถ้าจูนอะปกติแล้วหรือต้องแต่งเต็มอยู่แล้ว
เต็มครับเต็มเต็มเต็มหมดเลย
ไม่ใส่โหลดอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่แต่แต่ถ้าแบบว่าอยากอยากให้แบบมันไม่ไม่แบบกระเด้งเนินเยอะก็โหลดมาเลยเนี่ยพี่พี่เราขึ้นมาผม
นะโอ้เลี้ยวฝ่าทุกอย่างแรงปะ
แรงแรงใครจูนอ่ะ
นี่อ่ะคนเนี้ยรอปะเลี้ยวรอปะรอปะแต่งเต็มมาบอกเขาได้ด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวกัน
เออเออไหนไหนเดี๋ยวผมปิดปิดโลโก้นะครับแป๊บหนึ่งจะได้รู้เลย
เอาแบบออเดอร์ไหมพี่แป๊บนึง
อ่ะ
นิดเดียวพอดูก็รู้ละถ้าคนขับเป็นอะไรปะนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มันคลัตช์นี่ใช่ไหม
ใช่
double clutch ไอ้เฮ้ยโอ้เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยไม่มึง double clutch ง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับจูนจูนสุด
ไม่แล้ว double clutch ได้ยาวเลยปะ
ไม่ยาวครับมันได้เป็นช่วงอ่ะพี่ช่วงออกตัว
บ้าแล้วมึงไม่คิดว่ามันจะโดน nerf เหรอ
โดนอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออว่าไงเลี้ยว
ไอ้ลุงถามเขาหน่อยเดี๋ยวว่าว่าแบบว่ามันไอ้รถนี่มันถ้ามันไม่มันไม่แต่งเต็มมันจูนได้ไหมอ่ะ
เอ้ยเออลูก้าถ้าไม่แต่งเต็มจูนได้ไหมอ่ะ
ไม่แต่งเต็มจูนได้ไหมเอ่อรอรอแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาพาเขามาขับแป๊บเดียว
เหี้ย
ใช่รอนปะวะรอน
ไม่เป็นไรเลี้ยว
แป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ไปรับ
ไอ้เหี้ย
จูนผมว่าไม่แนะนำเลยว่ะพี่
อ๋อเรียกเขาไม่แนะนำว่ะเขาให้แต่งเต็มมาก่อนต้องโหลดปะ
มันมันมันไม่มีโหลดอะพี่
อ๋อมันไม่มีโหลด
ทุกอย่างทุกอย่างเลยปะ
แต่งแต่คือ
ไม่ไม่โหลดไม่เบรกอะไรอย่างงี้ปะ
ไม่โหลดไม่เบรกปะลูก้าหรือว่าหรือว่าทุกอย่างเลย
เบรกเบรกเลยครับเบรกเลย
อ๋อใส่เต็ม
เพราะว่าตอนแรกผมผมไม่ใส่เบรก
โอเค
มัน nerf เบรกผมออก
ก็คือก็คือใส่ใส่ทุกอย่างใช่ไหม
ครับใส่ทุกอย่าง
ก็คือถ้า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 จูนก่อนแต่งเต็มคือมันจะเพี้ยนเหรอ
ถ้าจูนจูนก่อนแต่งเต็มมันจะเพี้ยนเหรอลูก้า
อ่า มันไม่เพี้ยนหรอกผมจำผมก็จำสูตรได้อยู่
อ๋อมันไม่เพี้ยนแต่จำสูตรได้อยู่
ใช่แต่ไม่รู้เขาลด point หรือยังนะ
อ๋อไม่รู้ว่าเขาลด point หรือยังนะ
ใช่เพราะอาร์สองโดนลด point แล้ว
อาสามสองโดนลด point ไปแล้วบอกงี้ประมาณนี้เรียกว่ากัน
โอเค
เออเออเออ
การร้านน้อง
เจอกันลูก้าลูก้า thank you มากาได้สูตรไอ้ฟูเรียบอกด้วยเด้อเดี๋ยวมาเป็นลูกค้า
ถ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึกให้
ได้ได้ครับ
ผมไปกินกับรถกันพี่
ได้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 ขอบคุณมากเจอกัน
ครับ
อีเหี้ย double clutch วิเดียวสองร้อยห้าสิบโอ้ไปเลยอ่ะ
That's my cat boy. Okay, okay, yeah, yeah. K is on the top, man. K S K S K S K, yeah, yeah, yeah. Just so we get the read, they call me the better. ธุรกิจที่เข้ามา they call me the chase. พวกมึงก็ได้แต่พูดหุบปาก motherfucker และพวกกูทำจริง no cap.